สวัสดีครับพบกับผมพี่เก่ง chanal ครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมา ตั้งโซ่มอเตอร์ไซค์นะครับผมจะมาสอนทุกคนตั้งโซ่มอเตอร์ไซค์กันนะครับผมมันก็ตั้งไม่ยากนะครับผม ก็ครับก็ไม่ยาก ยากหรือไม่ยากก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็หัดตั้งของผมเองนะครับผม มานะครับมามาดูวิธีการตั้งโซ่กันเลยดีกว่าเนาะ ครับขั้นตอนแรกเห็นไหมครับเนี่ยมันจะมีน็อตเบอร์ตรงนี้ครับเห็นไหม แล้วก็ใช้น็อตไม่ใช่ใช้น็อตดีใช้ประแจเบอร์สิบเบอร์สิบเก้านะครับผมผมมีบล็อกแบบนี้นะครับผมเนี่ยไปดูบล็อกแบบนี้นะครับใช้คลายตรงนี้นะครับท่านผู้ชม คลายมันออกมาแบบนี้นะครับคลายมันหลวมเลย ปั๊บเห็นไหมคลายออกมาแล้วปั๊บเนี่ยเราก็คลายออกมาแต่ถ้ามันหมุนตามนะครับผม เราก็ใช้ประแจอีกตัวหนึ่งนะครับผมนี่ครับข้ามมาฝั่งนี้นะครับเนี่ยมันจะมีประแจเบอร์สิบสี่นะครับผมจับตรงนี้เอาไว้นะครับเดี๋ยวผมขอ ตั้ง นะครับแล้วก็คลายหลวมพอประมาณนะครับไม่ต้องคลายมันออกมานะครับไม่ต้องให้น็อตมันหลุดออกมานะครับคลายพอมันหลวมนะครับผม แล้วเราก็ใช้ประแจเบอร์สิบนะครับผมคลายตรงนี้นะครับ จะมีน็อตล็อกอยู่ตรงนี้สองฝั่งนะครับผม นี่ครับจะมีเบอร์สิบสองจับอยู่ข้างในนะครับผมเราไม่มีเบอร์สิบสองเราก็ใช้นี่นะครับ ประแจเลื่อนแล้วเนี่ยครับเลื่อนได้นะครับโอ้โห สารพัดประโยชน์จริงๆประแจเลื่อนนี่แฮ่ๆเราก็จับนี่ด้วยครับจับนี้แล้วก็ใช้ เบอร์สิบนะครับอุ้ยทำไมของผมมันทุลักทุเลจัง เห็นไหมครับจอกไหมเนี่ยอึ๊บอ่าออกแล้วนะครับผมเนี่ยก็หมุน ให้มันทั้งสองข้างเลยนะครับท่านผู้ชม เมื่อเราคลายน็อตเจ้าเบอร์สิบและเบอร์สิบสองตัวนี้รวมแล้วนะครับท่านผู้ชมเราก็มาดูตรงนี้นะครับเห็นไหม จะมีไอ้ช่องไอ้ตัวตั้งโซ่ตรงเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวดูดูโซ่เห็นไหมเนี่ยมันหย่อนมากเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยมัน เห็นไหมมันหย่อนมาก แล้วก็ใช้ประแจเบอร์สิบสองนะครับผมไม่มีประแจเบอร์สิบสองนะครับมีประแจเลื่อนนะครับผม แล้วก็ค่อยๆขันเข้านะครับผม เห็นไหมครับ โอ้ทำมือเดียวนะครับผมเนี่ยค่อยๆขันเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ขันเข้าไปทีละนิดทีละนิดนะครับผมแล้วเราก็มาดูตรงนี้ด้วยนี่ครับ มาจับดู ในช่องนี้ครับมาว่ามันมันตึงขึ้นมาหรือเปล่านะครับผมถ้ามันยังไม่ตึงเราก็ มาหมุนเข้าอีกนะครับผมอ่าหมุนเข้าไปอีกสักหน่อยนึงอ่า มันยังไม่ตึงได้ไหมนี่ครับ อ่าตรงนี้มันเริ่มตึงแล้วนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราก็กะดูว่าพอหรือยังอ่า นะครับอย่างเอาอีกสักหน่อยอีกสักหน่อยนะครับ แล้วก็ขันเข้าไปอีกสักหน่อยนี่เห็นไหม นะครับ เมื่อเราได้ตามที่เราต้องการแล้วนะครับผู้ชมเราก็มาดูตรงนี้นะครับ มันจะมีขีดบอกนะครับเราก็นับไปหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับไอ้ตรงนี้นะครับมันจะเป็นตรงขีดที่ห้านะครับท่านผู้ชม แล้วเราก็มาดูด้านนี้นะครับนี่ครับด้านนี้นะครับ ให้มันเท่ากัน ทั้งสองฝั่งนะครับผมเห็นไหมครับเห็นไหม ต้องมุดเข้าไปดูใต้เนาะนี่ครับนี่นี่นี่เห็นไหมเนี่ย ในในกล้องเห็นหรือเปล่านี่เราก็นับไปเลย หนึ่งสองสาม สี่ห้านะครับผม เฮ้ยอันนี้มันจะเท่ากันแล้วนี่หว่า ไปแล้วครับอีกนิดเดียวครับนิดเดียว เดี๋ยวเราก็ขันตรงนี้นะครับขันเหมือนกันฝั่งแบบฝั่งนู้นนะครับผม เราขันเข้าไปสักหน่อยนึง นะครับเราขันเข้าไปนะครับผม นะครับเห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับให้มันเท่ากับฝั่งนู้นนะครับให้มันตรงขีดห้านะครับ ขีดที่ห้านะครับท่านผู้ชมอ่าแล้วเราก็ล็อกเลยครับทีนี้ แล้วเราก็ล็อกไปเลย นะครับเมื่อเราทำการตั้งโซ่เสร็จแล้วครับผมเราก็ทำการล็อกนะครับผมล็อกเหมือนเราตอนที่เราคลายออกนะครับผมเราก็ใช้ แจเลื่อนจับตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้เบอร์สิบนะครับผมนี่ครับแจเบอร์สิบ ล็อกเจ้าตัวนี้นะครับเออล็อกไปเลยครับป้าแหมล็อกก่อน เนี่ยนะครับเราก็มา ไข น็อตล้อนะครับผมเบอร์สิบเก้านี้นะครับท่านผู้ชม อีกฝั่งนึงก็จับเบอร์สิบสี่เอาไว้นะครับเพื่อไม่ให้มันหมุนตามนะครับ นี่นะครับเราก็ล็อกไปเลย นะครับจับฝั่งนี้ก่อนให้มันอยู่มันตามครับมันตามท่านผู้ชมโอ้ประเตก็บ่มีเนาะ เครื่องมือก็ไม่ค่อยครบนะครับผมก็ บ้านๆนะครับทำเองนะครับผมไม่ต้องจ้างช่างนะครับผมอะไรเราพอทำได้เราก็ทำนะครับประหยัดเงินเราเนาะ อันเด นี่ไงครับแหมเราเอาขันครับ คลิปนี้ก็คงต้องมีแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็คลิปมาสอนตั้งโซ่นะครับท่านผู้ชม ง่ายๆครับทำเองได้ที่บ้านนะครับผมไม่ต้องพึ่งช่างนะครับผมประหยัดเงินนะครับผม ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาช่องพี่เก่ง chanal เลยนะครับ คลิปหน้าผมจะพาไปทำอะไรพาไปเที่ยวไหนพาไปประดิษฐ์อะไรก็ รอรับชมได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ